นี่นะครับ นี่เรามาเอาต่อครับ เอาตอนกลางคืนเนาะ ขออนุญาตเผานะครับ เพราะว่า เอา
นะ
บ่ได้นะครับ
ของแม่มันตกลงตายหรอ อ๋อ
เราบ่มีชุดนะครับ เราก็เลยต้องเผานะครับเนาะ ขออนุญาตครับ อนุญาตเผา
พี่
เพราะว่าอันตรายครับ
คือ พันก็ไม่นี่หรอพี่
นี่ครับ ผลงานที่เผาตะกี้ส่วนหนึ่งก็ตกลงไปพุ่นละ จำเป็นต้องเผามันเอายาก อันตรายต่อคนขับรถแต่มันอยู่ใกล้ถนน นี่ชัด สามสี่ พอได้กิน
สีแว่น
เออทำละ มานึ่ง มาถึงบ้านละ ได้พอมานี่แกะละ
นี่นี่
นี่บนนี้อยู่ในถัง หนึ่ง
ก็บอกไปดองเหล้ากัน
หนึ่งลัง
ดองมาได้แล้วแหละ ให้มาหันนางพญาได้ไหม มานั่งโต๊ะครับ
พอได้กินพอได้กิน